7 ฟังก์ชันในการใช้โหมด Quick Shot นะครับทำให้ได้วิดีโอโปรแบบไม่ต้องบินเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาใช้งานโหมดบินแบบ auto กันนะครับ ซึ่งโหมดบินแบบ auto Quick Shot นะครับของตัว DJI Mini 5 Pro ก็มีหลากหลายช็อตให้เราเลือกใช้นะครับ เราจะไล่กันไปเป็นทีละโหมด แล้วก็เรื่องของการตั้งค่าต่างๆด้วยนะครับ ว่าใช้งานยังไงวิดีโอที่ได้ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ กับตัวนี้ DJI Mini 5 Pro ครับ เรามาดูกันที่โหมดแรกก่อนนะครับ โหมดนี้ผมนำเสนอมากๆ ผมค่อนข้างชอบนะ โหมดนี้จะเป็นโหมดที่ควงกล้องนะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยสามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะให้ตัวโดรนเนี่ยไปข้างหน้าหรือว่าถอยหลังไป อันนี้ผมจะตั้งถอยหลังนะครับ เพราะว่าตัวกล้องหันมาทางด้านหน้าครับ แล้วก็มุมภาพนะครับจะเป็น 40 องศาถึง 40 องศา หรือว่า 0 ถึง 180 องศานะครับ อันนี้ผม 0 ถึง 180 องศา การหมุนนะครับ ผมจะเอาแบบช้าเลยจะได้ smooth หน่อย แล้วก็จำนวนนะครับเวลานะ ก็สามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่า 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็สามารถเลือกความเร็วได้เลย อันนี้ผมจะตั้งไว้ประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วเราก็ทำการเลือกเฟรมให้ดีนะครับ เมื่อเราได้เฟรมแล้วนะครับ เราก็กดสตาร์ทได้เลยครับ แล้วเขาก็ทำการบินถอยออกไปนะครับ แล้วก็ทำการควงกล้องให้แบบนี้เลย คือมุมภาพที่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ ดูแปลกตา นี่ อันนี้คือวิดีโอที่ได้นะครับ0ถึง180 องศา เขาจะพลิกกล้องกลับมาที่เดิมปุ๊บ แต่ว่าเขาจะไม่บินกลับมาที่เดิมนะครับ คือเราต้องบินกลับมาเองนะ อันนี้ก็คือโหมดแรกนะครับ ง่ายๆเลย คือกดโหมดเป็นโหมดควงแบบนี้ แล้วก็ตั้งค่าด้านล่างนะครับ จะให้เดินหน้าถอยหลังนะครับ หมุนเท่าไหร่ แล้วก็ความเร็วเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือการตั้งค่าของโหมดแรก และวิดีโอที่ได้ครับ โหมดต่อไปนะครับก็จะเป็น Dronie ครับก็จะมีให้กับตัวมินิกับตัวหลายๆตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับโหมด Dronie เราก็แค่กดบวกนะครับตรงนี้แล้วก็เลือกระยะทางได้นะครับว่าเราจะให้ระยะทางเนี่ยถอยแล้วก็ขึ้นไปกี่เมตรนะครับอันนี้ผมเอาแค่สัก30 เมตรพอแต่ว่าจริงๆแล้วสามารถเลือกได้ถึง120 เมตรนะผมเอาแค่30 เมตรพอจะได้ไปกันแบบไวๆนะครับเมื่อผมได้แล้วผมกดสตาร์ทตัวโดรนนะครับจะนับถอยหลังแบบนี้นะครับแล้วก็บินขึ้นพร้อมถ่ายวิดีโอให้เราเสร็จสับเรียบร้อยแบบนี้เลยง่ายๆนะครับอันนี้คือระยะทางแค่30 เมตรเมื่อเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะบินกลับมาณจุดเดิมนะครับที่เขาบินออกไปจะไม่เหมือนตัวโหมดควงนะครับโหมดควงเนี่ยจะไม่บินกลับมา เรียบร้อยครับอันนี้ก็คืออีกหนึ่งโหมดก็คือ Dronie นะครับ ซึ่งโหมดพวกนี้เราสามารถปรับตั้งเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนก็ได้นะครับนี่เห็นไหมถ้าเป็นแนวตั้งเราก็แค่กดบวกเหมือนเดิมแล้วก็กดสตาร์ทนะครับโดรนก็จะทำการถอยออกไปแบบนี้แล้วก็บินสูงขึ้นนะครับ โหมด Dronie สามารถใช้งานทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งได้เลยนะครับเมื่อเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะบินกลับมาณจุดเดิมเลยครับ ต่อมาเป็นโหมด Rocket นะครับตัวนี้จะบินขึ้นสูงอย่างเดียวนะครับบินขึ้นเป็นแนวดิ่งไปเลยนี่กดบวกนะครับแล้วก็เลือกระยะทางได้ว่าจะให้สูงเท่าไหร่ผมเลือก40 เมตรครับสำหรับนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับกดสตาร์ทพอกดสตาร์ทครับเดี๋ยวตัวโดรนจะทำการบินขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ทิวกล้องลงมานะครับ ความสูงตามที่เราตั้งไว้นะครับเห็นไหม เขาก็จะบินขึ้นมาแบบนี้เลย ทิวกล้องลงมาเป็นแนว90 องศานั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลย เมื่อเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะบินกลับมาณจุดเดิมนะครับที่เขาได้ออกไป คือโหมดนี้เราจะใช้เป็นแบบแนวตั้งก็ได้หรือว่าแนวนอนก็ได้นะครับนี่กดบวก แล้วก็กดสตาร์ทเหมือนเดิมครับได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนไม่ได้มีปัญหานะครับ สำหรับคนที่ลงโซเชียลไม่ว่าจะเป็นคลิป Reel คลิป Shorts นะครับหรือว่า TikTok เองก็ตาม สามารถใช้แนวตั้งของตัว DJI Mini ได้เลยนะครับ โหมดต่อมานะครับ ก็คือโหมดของ Cycle นะครับ หรือว่าบินเป็นวงกลมนั่นเองนะครับ จะเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนก็ได้ กดบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ กด ให้เขาหมุนไปทางซ้ายหรือว่าทางขวาได้เลยนะครับ ในการหมุนเราดูพื้นที่รอบข้างให้ดีนะ โอเค เมื่อเราได้แล้วเราบินขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการกด Start โหมดพวกนี้ไม่จำเป็นต้องกด Record นะครับ เดี๋ยวเขา Record ให้เอง เนี่ยครับเขาก็ทำการหมุนรอบตัวเราโดยที่เราไม่ต้องไปบังคับตัวโดรนเลย ถ้าเกิดเขาเจอสิ่งกีดขวางเขาจะหยุดแบบนี้นะครับผมก็จะบินขึ้นสูงหน่อย ทำการเริ่มใหม่นะครับ อันนี้น่าจะพ้นสิ่งกีดขวางละ นับถอยหลังครับ แล้วเขาก็จะบินรอบให้เรา ปึ๊บ แบบนี้เลย 360 องศา 1 รอบนะครับ ก็จะได้มาแล้ว โอเค โหมดต่อมานะครับ ก็คือเรื่องของโหมด Helix นะครับ โหมด Helix นะครับ จะบินวนแบบนี้ กดบวกนะครับ แล้วก็เลือกขอบเขตความไกลสุดได้ว่าจะให้ไกลเท่าไหร่นะครับผมเลือกสัก 20 เมตร แล้วผมก็กดสตาร์ทได้เลยครับ ทุกโหมดในการบินแบบ auto นะครับ จะไม่มีอะไรยุ่งยากเนี่ยเขาจะหมุนแล้วครับ หมุนปุ๊บ แล้วก็บินวนขึ้นแบบนี้ สูงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือโหมด Helix จะไม่เหมือนโหมด Cycle นะครับ โหมด Cycle เนี่ยก็จะบินวนอย่างเดียวนะ หุยอันนี้คือเขาเจอสิ่งกีดขวางเห็นไหม เขาเจอกิ่งไม้นะ เดี๋ยวผมบังคับออกมาก่อน อันนี้เขาเจอกิ่งไม้เกือบไปเลย ดีนะเซ็นเซอร์กันชนเขาทำงานได้ดีนะครับ แล้วกดสัก 10 เมตรพอ เพราะว่ามันมีพวกต้นไม้มีอะไรเยอะ กดสตาร์ทครับ ปึ๊บเขาบินไปแล้วครับปึ๊บ เขาจะบินสูงขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย นี่ครับ ครบ1รอบเขาก็จะหยุดแบบนี้ แล้วก็บินกลับมานะจุดเดิมครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือโหมดของโหมด Helix โหมดต่อมานะครับ เป็นโหมดของบูมเมอแรงนะครับ อันนี้ก็จะควงเป็นแบบบูมเมอแรงเลย ถ่ายได้ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมเขาจะบินแบบนี้เลยฟึบ ฟึบเป็นบูมเมอแรงนะครับ อันนี้ผมก็บินลงมากดบวกนะครับ ตรงนี้สตาร์ทเริ่มโหมดนะครับ ฟึบเขาจะบิน แล้วก็จะบินขึ้นด้วยแบบนี้ บินไปแล้วก็บินขึ้นด้วย แบบนี้ครับฟืบ แล้วก็จะบินย้อนกลับมาครับเป็นเหมือนบูมเมอแรงนะครับเป็นเหมือนวงลีลีอ่ะประมาณเนี้ย แค่นี้เขาก็จะบินกลับมาที่เดิมอันนี้ก็คือได้อีกหนึ่งช็อตแล้ว ถ้าใครนำไปบินนะก็สบายเลยสามารถได้ช็อตต่างๆได้เลยนะครับแบบนี้นะโหมดต่อไปนะครับจะเป็นโหมดแบบลูกโลก นี่แบบนี้นะครับเท่ๆเลยเอาไปทำกันแบบเท่ๆกดบวกครับแล้วก็ทำการสตาร์ท ทุกโหมดไม่มีความยุ่งยากนะครับอาจจะมีบางโหมดบางฟังก์ชันที่ต้อง ทำการตั้งค่านั่นเองนะครับ นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรแล้วปล่อยให้เขาบินแบบ auto เหมือนที่ผมบอกนะครับว่า มันเป็นโหมดแบบ auto ที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ว่าเราสามารถที่จะได้ช็อตสวยๆนะครับของตัว DJI Mini 5 Pro นะครับ อันนี้เขาก็บินขึ้นไปนะครับทำการถ่ายแล้วก็ทำการ process วิดีโอให้เราเลยนี่ขึ้นไปปุ๊บถ่ายปั๊บ ปึ๊บ ก็คือเหมือนเขาบินไปถ่ายวิดีโอไปก่อนนะครับแล้วก็ถ่ายเป็นพาโนรามา360 องศานะครับแล้วมารวมเป็นภาพรอบตัว 360 องศาให้เราแล้วมาประกอบเข้ากับตัววิดีโอนะครับทำให้เกิดเรื่องของวิดีโอบินขึ้นไปแล้วเป็นภาพรูปโลกนั่นเองนะครับก็จะได้วิดีโออยู่ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราดูเขาเสร็จนะครับเมื่อเขาเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะบินกลับมาที่เดิมอยู่แล้วนะครับปุ๊บ ประมาณนี้ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับเขาก็จะบินกลับมานะจุดเดิมเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ นี่ประมาณนี้ เรียบร้อยครับแล้ว footage ที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ footage อันนี้ก็คือ footage ที่ได้จากโหมดเมื่อกี้นะครับ ปึ๊บ มันจะบินขึ้นไปปึ๊บแบบนี้ครับ จะบินขึ้นไปปึ๊บ แล้วก็รวมให้กลายเป็นรูปโลกแบบนี้ครับ โหมดนี้แบบเท่ๆเลยและนี่แหละครับก็คือทั้งหมด 7 ฟังก์ชันในการใช้โหมด Quick Shot นะครับทำให้ได้วิดีโอโปรแบบไม่ต้องบินเองนะครับสำหรับตัว DJI Mini 5 Pro ตัวนี้นะถือว่าเป็นโดรนที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นโดรนที่ทำการบินหลบหลีกสิ่งขวางได้เป็นอย่างดีนะครับ